กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสิ่งที่ทุกคนควรมีติด ไอ ดี ไว้นะครับแล้วก็สิ่งที่จำเป็นต้องเติม สำหรับสายเติมที่แบบ เติมเฉพาะแพ็คคุ้มๆหรืออะไรแบบนี้นะผมเออซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะตอบโจทย์คุณมากๆครับเพราะว่าผมจะ บอกสิ่งที่ซื้อมาแล้วเติมแล้วคุณจะไม่เสียดายนะผม นั่นคือ ของตีบวกอาวุธนะครับ คือมันสำคัญยังไงคือถ้าเราตีบวกอาวุธเนี่ยสมมติว่าถ้าเพื่อนๆใช้สีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยถ้าทุกคนเปลี่ยนไปใช้สีม่วงหรือสีทองเนี่ยนะครับไอ้ที่ตีบวกเนี่ยมันก็จะติดไปตลอด แต่ก็ที่แพ็คที่ผมแนะนำก็คือกล่องนี้ครับที่ว่ากล่องสิบบาทที่ผมที่ขึ้นว่าขายหมดแล้วนะครับผมผมก็จัดการซื้อไปแล้วนะครับ ซึ่งเหมาหมดเนี่ยประมาณสองร้อยคูปองนะครับผมสองร้อยคูปองเนี่ยตกอยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็จะได้เอ่อของตีบวกมาเนี่ย สองร้อยแต้มเลยนะเออเป็นอะไรที่ เยอะมากๆนะครับสำหรับผมนะเออที่ผมแนะนำนี่นะครับสองร้อยบาทเนี่ยแพ็คหนึ่งร้อยตามนี้เลยแล้วก็ อีกแพ็คหนึ่งครับผมที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเป็นพลาส พลาสตรงนี้นะครับผมเออ ซึ่งพลาสตรงนี้เนี่ยจะได้อะไรจะได้แต้มขัดเกลานะผมขัดเกลาอาวุธเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังของเพื่อนๆเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับ เออซึ่งค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะคือมันหาไม่ยากหรอกถ้าไปซื้อในตลาดเนี่ยก็จะใช้โกลทองซื้อซึ่งค่อนข้างที่จะแพงนะครับผม ก็แล้วถ้าไปซื้อแยกใช้คูปองซื้อเนี่ยก็แพงเช่นเดียวกันนะ ก็ มาซื้อพาร์ทอีกพาร์ทในนี้คุ้มกว่าครับผมก็สองร้อยบาท หรือเพื่อนๆจะเอาแพ็คใหญ่ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะผมสามร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็อีกอย่างนะผมอยู่ อยู่ในนี้แหละเดี๋ยวผมหาก่อน อ่ะอันนี้เลยนะครับแพ็คที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือแพ็คเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ มันจะได้พิมพ์เขียวพิมพ์เขียวเอาไว้พวกของแต่งปืนเอ่อตรงกลางอะครับทุกคนเห็นใช่ไหมแพ็คเจ็ดเก้าอ่ะเออเนี่ยพิมพ์เขียวเนี่ย จะเอาไว้ตีบวกเอ่อ ของแต่งปืนของเรานะผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สำคัญ เพราะถ้าเราตีบวกไปแล้วเราเปลี่ยนปืนของพวกนี้ก็ใช้ได้นะผมคือมันจะอยู่กับเราตลอดนะ เปลี่ยนปืนก็ไม่หายนะครับผมเออคือมันอยู่กับเราตลอดเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเติมไปแล้วเนี่ย ดีแน่นอนครับผม แล้วก็ตอนหลังเนี่ยใช้เยอะมากๆด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ